ว้าวว้าวว้าววันนี้นะคะ จะพาทุกท่านนะคะไปเปิดกระเป๋าที่มันมีทุกวันทุกวันก็จะมีรายได้เข้ามาตั้งแต่ชีวิตเรานะ เจอกับโครงการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ชีวิตดีดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฉพาะวันนี้คุณมิ้นจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเราจะพาทุกท่านไปเปิดกระเป๋าที่เรียกว่ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ที่คุณมิ้นได้ซื้อมาเมื่อหนึ่งปีกว่าๆที่แล้วนะคะ อ่าคุณมิ้นซื้อมาทั้งหมดอะสิบห้าใบเนาะ ตอนนี้นะคะเราจะพาไปเปิดทีละใบทีละใบว่าตั้งแต่มีกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้างนะฮะกระเป๋าใบนี้มันสามารถช่วยสร้างรายได้ให้เราเป็นว้าวนะกระเป๋าแรกเข้ามา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ เราไม่มีแค่กระเป๋าเดียวนะคะตอนนี้ วันนี้เรามี ห้ากระเป๋าด้วยกันนะคะที่มีรายได้เนาะ <coughs> กระเป๋าที่สองนะคะ เราเข้าไปดู กระเป๋านี้นะฮะ นันแตนแตนเมื่อคืนกระเป๋านี้น่าจะมี สี่พัน นะครับ กระเป๋าที่ห้าสิบเอ็ดนะฮะ เพราะวันนี้นะคะ อ่าอ๋อเมื่อวานถ้ายังคีย์ไม่เสร็จเนาะ น่าจะคีย์วันนี้เพิ่มนะ ก็เป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะฮะ แล้วก็ย้ายจาก สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นี่ขึ้นไปที่อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ อ่า นี่นะคะ ฝั่งนี้ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวออกจากกระเป๋านี้อีกนะคะ เราก็ไปตามหาอีกว่าในแต่ละกระเป๋าเนี่ย เข้ามาสร้างรายได้ให้เราเนาะ สูงสุดได้วันละ ห้าพัน นะกระเป๋านะคะ แต่ก็แล้วแต่ว่า อ่า มีกระเป๋าไหนบ้างที่ออกมาทำงานเนาะ เหมือนกับว่า มี เขาเรียกว่า คนของเรา ว้าว นี่ไงกระเป๋านี้ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ เราก็เข้าไป กระเป๋านี้คือเมื่อวานเนาะ เรามีการคีย์กันเกิดขึ้นเนาะ ก็จะมี รายได้เข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ บอกว่าถ้าวันนี้เราสละเวลาของเราเนาะ ทุ่มเทเวลาของเรามาหนึ่ง เอ่อ ในหนึ่งปีกว่าๆเนี่ย แล้วเรามีรายได้เข้าอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันเลยนะ นี่คือรายวันนะคะ เข้าแบบเนี้ยจะดีไหมคะ ยังมีอีกหนึ่งกระเป๋านะ กระเป๋านี้ก็จะมีทุกครั้งก็จะมี ถ้าฝั่งนี้นะ มีการคีย์เกิดขึ้นเนี่ย เรากระเป๋านี้ก็จะมีรายได้เกิดขึ้นตลอดนะคะ กระเป๋าที่ สี่สิบหก นั่นเองนะคะ กระเป๋านี้ก็อยู่ภายใต้สายงานของโกลตี้เขาจักรวาล เห็นไหม ก็จะเป็น สองพันกับเจ็ดสิบเอ็ด เห็นไหม ตื่นเช้ามารับทรัพย์อีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ค่ะ ชีวิตดีๆแบบนี้นะ เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้เจอกระเป๋าอัจฉริยะเนาะ ที่ชื่อกระเป๋า ไอ ที เอส ที่คุณมิ้นซื้อมาแล้วนะคะ ทำให้คุณมิ้นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ สามารถมีรายได้เกิดขึ้นจากการคือเราอะแค่ไปแนะนำคนอื่นในช่วงแรกเนาะ ไปแบ่งปันว่า <coughs> มันมีโปรประหยัดเนาะในโครงการนี้ ถ้าคนที่ซื้อกระเป๋านี้มาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะใช้โปรประหยัดเนาะอย่างคุณมิ้นเนี่ยจากเดิมใช้อยู่ สามพัน กว่าตอนนี้ใช้แค่เดือนละนะคะ สามพัน กว่าเนี่ยเดือนละแต่ตอนนี้ใช้แค่เดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าว้าวนี่นี่คือรายได้สุทธิของเอ่อหนึ่งเมื่อวานถึงวันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเก้า บาทนะคะเดี๋ยวจะโอนยอดนี้นะคะไปให้กับโค้ชแนตตี้โค้ชจักรวาลเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วกันนะโอนไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก่อนแล้วกันแปดร้อยเอาไว้ เอาไว้เขาเรียกว่าซื้อ ต่อโปรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าตอนนี้นะคะไปแล้วนะคะ โอเคนะคะถ้าเรามีรายได้เนี่ยถ้าเราทุ่มเทการเรียนรู้เนาะวันละแค่ สามสี่ ชั่วโมงแล้วเราเอ่อมีรายได้เข้ามาเนาะเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ย ทุกคนว่าทุกคนจะตั้งใจเรียนไหมคุณมิ้นตั้งใจเรียนมาหนึ่งปีหกเดือนทุกวันนี้ยังไม่หยุดเรียนนะคะเวลามีอบรมที่บริษัทเมื่อไหร่เราก็จะรีบไปนะคะอ่าเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองไม่มีที่สิ้นสุดนะแล้วก็รายได้เราถ้ายิ่งเราพัฒนาเนี่ยอย่างรอบล่าสุดเนาะมันมีการต้องไปอบรมเนาะใบอนุญาตที่เราจะจำหน่ายรถอีโคคาร์ได้อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ไปเนี่ยแปลว่าเราก็จะไม่มีรายได้ส่วนนี้เกิดขึ้นเนาะแต่พอเราไปเราอบรมเสร็จ เราสามารถขายได้เพิ่มขึ้นเราก็จะมีช่องทางสร้างรายได้มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> จุดของการพัฒนาตัวเองไม่มีสิ้นสุดรายได้ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่า ขนาดของเอ่อ รายได้เนาะมันจะเพิ่มขึ้นอ่ะความรู้ขนาดของความรู้เพิ่มขึ้นอ่ะขนาดของรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยอันนี้คุณมินเชื่อสนิทใจเพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะคะตั้งใจเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนเนาะของคุณมินก็ตั้งใจแล้วว่าอยากจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้ก็คือให้มันได้หลักล้านต่อเดือนแปลว่าคุณมินจะต้องพัฒนาทีมอีกสัก สองสาม สายงานให้เขามีรายได้เกิดขึ้น นั่นแหละค่ะคุณมินก็จะมีรายได้เกิดขึ้นแบบเดียวกันนะคะอ่าก็ขอให้ทุกคนนะสนใจก็ทักเข้ามาที่ กล่องข้อความได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ